มาร้านนี้นะฮะผลประกอบการอยู่ข้างหน้า ตีเป็นวงเลยดูสี พริกคือมาแบบเต็มๆ พริกล้วนๆเลยครับ มาหนาๆเป็นแผ่นนี้เลยฮะลุยครับ ตับทั้งหัวใจ เป็นแบบนี้มาฮะ ร้านนี้สุดจริงอ่ะ ลุยครับ นี่ฮะเกาเหลาบะช่อเฮ้ยน้ำคือเชงมากดีจริงๆ อืมจะบอกว่าบะช่อร้านนี้นะ ยังเด็ดอ่ะก็ชอบเลย มาต้องกินจริงเลยครับ โอ้ อยู่ตรงทางลงทางด่วนพระรามสี่คลองเตยนะฮะเรามากินก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วกันสาขานี้อร่อยมากร้านอยู่นี้เลยถ้าเราเดินมานะจากสี่แยกเข้ามานี่เลยแต่ถ้าขับรถนะครับต้องอ้อมจากหน้าซอยด้านหนึ่งแล้ววนเข้ามา นี่ร้านนี้เอามา เรามาเลยครับ บะช่อของเขาอร่อยมากเลย คนเข้าใจผิดนึกว่านึกว่ามากินโจ๊กนะฮะ เห็นปั้นแบบนี้เออ นี่บะหมี่เป๊าะบะหมี่เป๊าะ หมูสับเอย กระเพาะตับเนี่ยคือทีเด็ดเลยอร่อยมากหัวใจเนื้อหมูไส้ครบๆไปครับ โอเคพริกได้ได้ขอพริกช้อนนึงครับช้อนหนึ่ง โอ้โหดีสะใจตัว เนี่ยแล้วตับแผ่นใหญ่ๆเนี่ยนะลงไปอร่อยมาก โอ้ยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับน้ำมะนาวเพิ่มนิดนึงนะฮะ บะโฟยำ โอ้ยร้านนี้โคตรอร่อยอ่ะบอกเลยมันดีจริงๆเป็นบะหมี่เป๊าะด้วยเส้นแบนๆอย่างนี้ขอชิมน้ำก่อนพี่เขาพิเศษให้เราละ อืม ซุปโคตรดี และพริกคือเผ็ดมาก โอ้ย ไปทำพาสปอร์ตมานะฮะแต่งตัวเรียบร้อยหน่อย ลุยครับ อืม อร่อยมาก เนี่ย ตับร้านนี้ แบบตับตับต้มอ่ะอย่างดีเลยดูดิ อืม อร่อยมาก เนี่ย มาชอบ เฮ้ย โอ้โหเป็นก้อนๆอย่างงี้ลุยฮะ ทำเกาเหลาด้วยแบบเด็ด ร้านนี้นะคือเด็ดจริงๆดีมาก ลุยครับ อืมนี่ หัวใจกับไส้ โอ้โห ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง กระเพาะเนี่ยกระเพาะที่กินแล้วบำรุงนะ อร่อย เออมาฮะลุยครับ อย่างดีเลยกะทิก็โคตรแซ่บเลย มาหนาๆเป็นแผ่นนี้เลยฮะลุยครับ เออนี่ฮะเกาเหลาบะช่อเฮ้ยน้ำคือเชงมากดีจริงๆ อืมจะบอกว่าบะช่อร้านนี้นะ ยังเด็ดอ่ะก็ชอบเลย มาต้องกินจริงๆเลยครับ โอ้โห อร่อยมาก ใหญ่แห้งยำ เส้นใหญ่เขาแบบเส้นใสเหนียวเลยอ่ะไม่ได้กินนานด้วยเส้นใหญ่มาขอลองเลย โอ้โห เส้นนี้นะเวลามันคลุกกับ กระเทียมเจียวนะโอ้โหคือที่สุดเลย ดูสีดูสี พริกขึ้นมาแบบเต็มๆเออ โอ้โหลุยครับ อืม หนึบมาก อร่อยเลย เฮ้ย อย่าแห้งยำนี่ดีมาก นี่ทั้งตับทั้งไส้อือหือ ลุยครับ โห ไม่โดนเส้นใหญ่มานานมากแล้วอ่ะ หนึบหนับมากหยด น้ำไม่เจม มา มาร้านนี้นะฮะผลประกอบการอยู่ข้างหน้า ตีเป็นวงเลยดู โอ้โหเฮ้ยโคตรอร่อยก๋วยเตี๋ยวปีนรั้ว นี่ให้รู้ว่าจืดๆก็กินได้นะครับ แบบนี้ เส้นเล็กนะฮะลูกหนึบๆโดนกับกระเทียมเจียวแล้วซุปเด็ดๆแบบนี้ โอ้โห มาลุยครับ อืมเส้นหนึบมาก โอ้ โอ้โห โคตรฟินเลย เส้นเล็กระดับเทพ อือหืออีกสักเตื้อหนึ่ง เฮ้ยมันหนึบจริงๆเส้นเล็ก แต่เมื่อกี้ต้องกินที่ร้านจริงอ่ะเส้นเล็กเนี่ยลุยฮะ ที่เดอะปีนรั้วนะครับตรงพระรามสี่คลองเตยนะฮะอยู่ตรงนี้เรียกว่านะถนนเชื้อเพลิงอ่าอยู่ในซอยทางลงทางด่วนนี้ ร้านนี้นะครับมากินได้โคตรเด็ดอร่อยมากสุดยอดครับ เฉียบจริง